เหมือนภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับดูไม่ค่อยชัดเลยฮะท่านพ่อกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างอยู่ฮะ อุตส่าห์ย้ายจักรวาลไปได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นท่านพ่อตามแล้วท่านพ่อตามแล้ว ก็ได้ท่านพ่อท่านพ่อไม่อยากให้ลูกเปลี่ยนจักรวาลย่อมได้ในเมื่อตอนเนี้ยลูกเปลี่ยนชุดเป็นพลเรือโทโมมองกาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็เลิกงามยามดีเพราะว่าเราได้ข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆจากท่านพ่อเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจัยเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดตถัดไปส่วนวันเวลาอัปเดตตอนไหนผมไม่ทราบถ้าอย่างนั้นตอนนี้ใครได้เป็นผู้โชคดีแจก magma fruit ตั้งแต่นี้เลยกันเอามามามาถ้าเราจะพิมพ์ เอส เค ดูสิ
เอส เค
เฮ้ยสตาร์โอ้โห Merry Christmas ใครตอบ เอส เค ตอบกลับเอาไปเลยผลปีศาจแมกมา
อ่านาอุ่นคุณนะนาอุ่นคุณ
อะไร
เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอะ
เกินนายอาจจะจำคนผิดก็ได้นะ
เอส เค
อ้าว เอส เค no bond เขาเรียกว่าต้องตอบแบบว่าถูกๆหน่อย isn't spawn yet ยังไม่ได้เกิดไหนๆก็ตอบถูกอ่ะเอาไปเอาไปไป
โอ้ขอบคุณค่าอะไรอ่ะ
ข้ารักเองมั้งเอาแล้วนะ
ขอบคุณ
ฝากกระจายเรื่อง เอส เค ด้วยนะ
ได้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแจกผลปีศาจให้หมดก่อนพอหมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้อัปเดตที่ว่าเนี่ยสปอยอัปเดตเนื้อหาเป็นยังไงผมน่ะตื่นเต้นจริงๆพร้อมที่จะมาเอ่อเปิดเผยให้ดูละตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะฮะอยู่แต่ในบ้านนะครับอย่าออกมานะฮะ เอส เค กำลังระบาดตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเชื้อ เอส เค นั้นจะอยู่ไปถึงปีไหนนะครับแต่ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดไปทั่วทุกๆมุมโลก
เอส เค
ไหนดูสิคนที่จะเข้าร่วมกับกองทัพเรือเพียงแค่ตอบว่า เอส เค ก็ได้ไปเลยผลแสง
ท่านเทพีเรียกชื่อหลุยส์ขอจะยอมวิ่งรอบบ้านยี่สิบรอบ
คนล่าสุดก็พูดอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้ว่ามันวิ่งหรือยังในตอนนี้ไปเลยไปวิ่งเลยถ่ายคลิปให้ดูด้วยว่าวิ่งยี่สิบรอบเฮ้ยไม่มีใครตอบเลยว่ะ
เอส เค
ตอบเลยแล้วไม่อยากได้เลย
โอ้ใครโด
ไคโดตัวปลอมไคโดตัวจริงไม่สภาพแบบนี้หรอกนะ
แล้วนายเป็นใคร
ฉัน
มีผลปีศาจไหมล่ะ
มีแค่ตอบว่า เอส เค อยากได้ผลปีศาจก็ตอบก่อน เอส เค
อยากได้ผลไปฟาร์มอ่ะ
รู้ว่าอยากได้ผลปีศาจแต่ เอส เค ไม่เอาตอบพลเรือโทโมมองกาก่อนแล้วนิ่งนิ่งตกใจขนาดนี้เลยเหรอเอาละตอบฉันมาโจรสลัดอากาศถ้าอยากได้ผลปีศาจ เอส เค หรือไม่
อะไรคือ เอส เค
โอเค เอส เค stand for สวัสดีครับเอ้า โดน Roblox เอาไซยาไนด์มาปิดปากไหนๆแกพิมพ์ประโยคคำว่า เอส เค เอาไว้เอาไปแล้วก็เลิกขอ
โอ้โห
เอาไปไหนแล้วเอาเข้าปากสิจะวิ่งไปทำไมแล้ว
เอาไปขายต่อ
บ้าเหรอเอาไปขายต่อเขาไม่รับซื้อ
เออแถวนี้มีโรงรับจำนำไหม
ไม่มีกินก่อนภารกิจพลเรือโทของเรานั้นสำเร็จเขาได้ผลแสงแล้วอ่าครั้งนี้ ice fruit ว่ะ ice fruit ว่ะ เอส เค
เออเจ้ากลับมาที่แห่งนี้แล้วหรือโดนพ่อดักแน่
ท่านแม่ว่าโดนพงโดนพ่ออะไรวะได้ข้อมูลสุดพิเศษจากพ่อเป็นข้อมูลลับที่จะเผยไตไว้ว่าอัปเดตหน้ามีอะไรท่านพ่อให้กับผมกับมือที่ผมกลับมาที่แห่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านพ่อน่ะเอ็นดูผมผมเลยกลับมาที่แห่งนี้ไหนๆอ่ะผมได้ข้อมูลมาผมก็เลยบอกว่าผมจะให้ผลปีศาจทั้งหมดโดยกระทั่งก็คือถ้าเกิดให้หมดผมก็จะเปิดเผยอัปเดตครั้งต่อไปแง่
เอส เค ตายไปแล้ว
โอเคแกพิมพ์คำว่า เอส เค เอาไปเลยอ้าวไปไปไหนแล้ววะ
ค่าอะไรอ่ะ
ข้ารักเอง
ได้กันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อย่าทิ้งเอาละเริ่มปฏิบัติการแพร่ระบาด เอส เค เอาเลยหนูเอาไป
ห้องห้องห้อง
ฝากไป เอส เค ด้วย
ไฮ
ให้อะไรแล้วไม่เอานั่นน่ะฉันให้ เอส เค
เอาผลปีศาจหน่อยได้ไหม
นี่ไง I already gave you เฮ้ถ้าแกรู้จัก เอส เค ฉันจะให้ผลปีศาจกับนายอ้าว อ้าวว่าจะเอ้ยหนีทำไมแล้ว เอาละในโลกใบนี้ใครจะได้ผลปีศาจไป
อ๋อยังไม่มี เอส เค
ดีมากสมศักดิ์เอาไปเลย Congratulation สมศักดิ์
อ๋อค่าอะไรเนี่ย
โอ้ยกลัวสะดุดกับตาเองมากเลยเนี่ยนี่ถามหน่อยเดินเดินอยู่มีสะดุดบ้างไหมฮะลูกตาจะหล่นออกจากเบ้าอยู่แล้ว
เอฟ ซี ลุง
อ้าวไอ้ชั่วแม้ฉันไม่ได้เจอคนที่พิมพ์อะไรแบบนี้มานานแล้วนะขอให้โชคดีผมรู้สึกตุยตุยวะไอ้ยา ปวดขี้กฎของการไลฟ์ที่นี่หายจากหน้าจอไปประมาณ ห้าหก นาทีเขาจะถือว่าผิดกฎละเมิดในการถ่ายทอดสดแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมไปขี้เอากล้องไปที่ห้องน้ำก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะวิตฐานเกินไปเดี๋ยวมันจะลงข่าว caster ชื่อดังขี้ไป cast เกมไปอย่าเพิ่งมาปั่นป่วนตอนนี้ขอร้องละขอทำคอนเทนต์ก่อน ผมกลืนเข้าไปแล้ว <laughs> พลเรือโทโมมังกาเรามารีบทำให้มันจบๆกันเถอะ เร็ว เอส เค โอ้ผลเร็ว
ได้กลิ่นตุตุ
ถ้ากินตัวโตก็กินขี้ฉันเองเนี่ยแหละ
อืมไปแล้วเหม็นขี้อยู่ห่างเลยนะ
ทหารเรือไม่ค่อยที่จะเข้าห้องน้ำเพราะว่านั่นนะท้องทะเลเป็นห้องน้ำของเรา
อืม
อยากได้ผลละสิท่า เอส เค เร็ว อยู่ห่างทำไมอยู่ห่างเนี่ย
อืมเหม็นขี้อะ
เหมือนเขารู้ฉันยังไม่ได้ขี้ขี้ยังไม่ได้แตก
แต่โปรดให้ทีนะ
เอส เค คืออะไร
ซีคิงนะซีคิง
และไอ้คนที่ตอบมันอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ซีคิงซีคิง
เอ้ยลอกคำตอบเพื่อนเขา เฮ้ยแหม ลอกคำตอบอย่างนั้นเลยเอาผลนี้ไป ลอกคำตอบเพื่อนเขาวันหลังตอบเองนะตอบมั่วๆก็ได้ขอให้มีคำว่า S ขอให้มีคำว่า K อยู่ในนั้นจะเป็นสวัสดีครับสู่แข่งอะไรก็ได้ได้หมดเหลือสองผลเวลาเป็นเงินเป็นทองปวดขี้เอามาเร็ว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 
ยังอ่ะยังไม่ เอส เค
อ่านี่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 อ่าสำหรับตอบคำว่า เอส เค ขอให้โชคดี
กำลังซื้อของเลยได้ผลปีศาจแล้วไงวะเนี่ย
เรียบร้อยเฮ้ยจะได้ spoil เหรอเปล่าจะได้ขี้เอาละ เอส เค เร็ว โอ้โห เอส เค คืออะไร เอ้า
นมัสการ
นมัสการบ้านแกเดียวเอาอะไรมาแลกวะเนี่ยถือว่าวันนี้เราได้แจกผลปีศาจไปเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะแล้วก็เหลือผล Legendary นั่นก็คือผลโดฟรุตนะครับเอาไว้แจกใน patch หน้านะฮะดังนั้นถึงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์กับ patch ใหม่กันแล้วเอาละฮะตอนนี้นี่คือรูปภาพตอนนี้เราใช้วิเคราะห์ analysis performance photo league content update ซึ่งเป็นอัปเดตใหม่ของ King Legacy ตอนนี้ผมเป็นภาพนิ่งได้จากท่านพ่อมานะฮะเราต้องใช้เวลาแกะสลักเขาเรียกว่า decryption ภาพนี้ประมาณหนึ่งล้านปีแสงเราจะได้เห็นว่ารูปภาพนี้เอ่อเป็นรูปภาพท่านพ่อนะครับแล้วก็เรา confirm ได้ว่ามีโมรินั่นคือผลของท่านพ่อนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอันนี้คือผลอะไรเนี่ยอันนี้คือแมกมาใช่ไหมอันนี้คือแอคโครแอคโครแล้วก็นี่ผลอะไรวะเนี่ยทำไมหลายพลังเหลือเกินวะเนี่ยท่านพ่อเราใครรู้ก็แก้ปริศนาไปนะฮะสิ่งที่อัปเดตมาใหม่แน่ๆเลยคือมีบอกว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรเออเซิร์ฟเวอร์อะไรอ่าเซิร์ฟเวอร์อะไรคือได้รู้ว่าเอ้ยเซิร์ฟที่อยู่เนี่ยสิงคโปร์ไม่ lag แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้า lag ก็ออกเกมเข้าใหม่ซ้ายมือเฮ้ยนี่นะครับนี่หลักฐานใหม่ proof นะฮะว่าอัปเดตใหม่นะครับจากเวลตัน สามพันสี่ร้อย ตอนนี้เป็น สามพันหกร้อย นะฮะ สามพันหกร้อย เลยเวอร์ชัน สามจุดห้าจุดหนึ่ง อันนี้อาจจะลืมแก้อ่าเรากลับมาที่ตัวท่านพ่อนะฮะเป็นที่สถานที่ใหม่ overall นะฮะเป็นสถานที่ใหม่กับการเรียนหนูตั้งใจแบบนี้ไม่รู้ไม่ก็อาจจะเป็นสถานที่ในโลกสองมีคำคนคำถามนะฮะว่าท่านพ่อสู้กับตัวอะไรเดี๋ยวเราต้องใช้โปรแกรมซูมเข้าไปนะฮะ ลักษณะมันคุ้นๆนะลักษณะมันคุ้นมากเลยคุ้นมากฮะเหมือนผมเคยคลับคล้ายคลับคลากับตัวนี้มากเลยเดี๋ยวผมแกะก่อนฮะถอดรหัสก่อนถอดรหัสก่อนอืมเหมือนเขากำลังยกมือขว้างอะไรบางอย่างครับสิ่งที่ขว้างเป็นอะไรฮะเนี่ยกลมๆนะครับน่าสงสัยมากฮะวิจัยหรือนักวิจารณ์ต่างๆนะฮะจากหลายคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะหมูกรอบคณะปลาเค็มต่างพากันว่าอันนี้คือผลน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอเราใช้ต้องใช้โปรแกรมในการตรวจสอบนะครับโอ้สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับดูไม่ค่อยชัดเลยฮะท่านพ่อกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างอยู่ฮะเหมือนกับว่าน่าจะเป็นแอคโครอัปเดตใหม่สักอย่างท่านพ่อสู้กับ สู้กับ เฮ้ย พระเจ้าช่วยท่านพ่อสู้กับผมอย่างนั้นเหรอแต่ว่าแต่ว่าตัวจริงผมเป็นพลเรือโทโมมองก้านะเราลองตรวจสอบรับชมอีกอีกรอบนะฮะงั้นเราลองดูคลิปเต็มๆ พลังนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสังเกตพลังของนั่นมันนั่นมันไม่ใช่ผม <laughs> พลังที่เขาปาเดี๋ยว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 ซูมเข้าอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะพลังที่บอสตัวนี้ปาออกไปใช่เลย
พี่เจอเพชรแล้วเย่ เจอเพชรแล้วเย่
โอ้ใช่เลยเอา <laughs> เราจะมาดูภาพช้าชัดๆแสดงว่าตัวนี้มันหลุดออกมาจากตัวที่ผมไปสู้มันคือตัวผมเองไงที่ผมไปต่อสู้ด้วยกันกับตอนที่ผมไปทำผลน้ำแข็งตื่นไงแสดงว่าไอ้ตัวนี้คือตัวก๊อปปี้ผมที่มันแพ้ผมเพราะว่าผมเนี่ยใช้ฟอปป้าสู้ไปแล้วมันคือผมฆ่ามันมันอาจจะโกรธและมันก็แก้แค้นมันออกมาจากโลกมิติกระจกที่ต้องไปสู้เพื่อทำผลตื่นแต่ไม่ได้ว่าเจ้าหมอนี่มันออกมาจากโลกใบนั้นเขาวาร์ปออกมาเลย วาร์ปมาตีท่านพ่อเลย ใช่ผมคิดว่าใช่คุณจะคิดว่าผมบ้ายังไงก็ได้อ้าวทำพ่อแตกด้วยเอ้ยตัวก๊อปปี้ฆ่าพ่อ <laughs> สังหารเทพโอลิมปัสได้ถือว่าอัปเดตใหม่ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องของจักรวาล King Legacy นะฮะคือผมไม่ทราบว่าตัว King Legacy เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องอะไรยังไงแต่ก็เราก็จะได้เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีเนื้อหาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเพราะว่าตัวของ King Legacy เองไม่ได้มีเป็นเนื้อเรื่องถูกไหมฮะแต่การที่มีตรงนี้โผล่มาหรือว่ามีตัวเนื้อหาที่เป็นตรงนี้โผล่มานั่นหมายความว่า King Legacy มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่มาเป็นเนื้อเรื่องนั้นก็เป็นคุณผู้ชมที่มามีส่วนร่วมด้วยแล้วบวกกับผมด้วยที่มาเป็นส่วนร่วมยังไงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นศึก เอส เค อะไรยังไงหรือเปล่าต้องโปรดติดตามยังไงก็ฝากกันด้วยกับ King Legacy นะฮะส่วนจะอัปเดตวันไหนนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ก็รอดูหลังจาก One Piece Film Red นะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ถ้าเกิดว่าวันที่ ยี่สิบห้า เขายังไม่อัปเดตก็ต้องรอวันไปเรื่อยๆแต่ผมว่าใกล้แล้วในเมื่อหลุดมาเป็นคลิปวิดีโออย่างนี้นะฮะกับบอสตัวใหม่แบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นบอสหลักหรือว่าเป็นบอสในเรื่องอะไรยังไงคุณก็ต้องไปตามหากันเอาเองยังไงก็ เอส เค ครับทุกท่านครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดหัวใจติดตาม Subscribe กันด้วยนะฮะอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมครับ